โอ้ยโอ้ยโอ้ย คานนะคานคาน คานแล้วคานคานคานนู่นนู่นนู่น แล้วคาน แข่งแข่ง เร็วเร็วเร็ว จะได้เข้าประกวดเร็วเร็ว เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว เร็ว เร็ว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 คานได้แล้วคานได้แล้ว เร็วเร็วเร็ว เร็วคานได้แล้วคานได้แล้ว เร็ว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  มาเร็วนี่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  นี่เร็ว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  ไม่กลัวละ อ๋อ ไม่กลัวแล้วอ่ะ นี่นี่มาเร็ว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 อ่ะ ขาดได้แล้ว อุ้ยอุ้ย แบบไม่ได้เลย เอ๊ะอะไร ยังมา อุ้ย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 มันมันมัน อาจารย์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 โอ้โหโอ้ย ควรปากเอาเอา ควรปาก เดี๋ยวหยุดหยุด stop ก่อน stop หอบใหญ่แล้ว หอบใหญ่แล้วอืมอืม ถ้ามันถ่ายแบบนี้เอา เล่นให้เพลินเลย โอ้ย ให้มันไหลลงไป เส้นไทยอยู่ น้ำน้ำน้ำ ทำไม่นี่ก่อน